ครับก็ขอบคุณท่านกำนันประยุทธ์พันทองเป็นอย่างสูงนะครับ ด้วยและโอกาสนี้ขอเสียงตบมือให้กับแม่ของเจ้านาคครับได้ขอบคุณแขกครับ
ค่ะ ก็ฝนตกชุ่มฉ่ำเลย แล้วก็ ขอบคุณทีมงานหมดงาน ฝ่ายบริการทุกท่านนะคะ ที่ช่วยให้งานสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี ถ้าเกิดขาดตกบกพร่องประการใด ทางครอบครัวของเราก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ
ครับขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่มาในร่วมในงานอุปสมบทของบุตรชายของผมอ่าวันนี้ก็ อ่าทุกคนถ้ายังไม่ด่วนก็เดี๋ยวแห่นาคร่วมกันหน่อยนะครับฝนก็ตกเยอะด้วยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ่าขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ
เอานี่คือจากใจของพ่อแม่ของเจ้านาคต่อไปเป็นเจ้านาคครับว่าบวชสามเดือน
ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ
เอาโอ้ไปกำหน่อยดีนะ
โอ้ฝนตกก็ยังมา <laughs> เออ ยังไงก็ขอขอบคุณครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากนะครับ ขอบคุณครับ
ต่างๆนะครับเพื่อที่เราจะไปร่วมอนุโมทนาบุญกับเจ้านาคนะครับ น้องมาร์คนะครับร่วมกัน
เอาถ้าอย่างนั้นไปไปรวมกันที่สนุกสนานไปเลย คุยฮาเรามาเข้าโบสถ์พจพลไวยพจน์ละมาแหกกลองยาวขอร้องหนุ่มสาวรำซิ่งพวกเรารำได้รำได้ เฮ้ยโหเลยทศพล โอ้ยสนุก สำรวยมาช่วยเทียนสังเวียนมาถือดอกไม้ผมมาละถือตาละปัดแม่จำรัดแล้วก็มาอุ้มผ้าไตร
หากขอให้นาคีคอทองหล่อเดินน้ำตาไหลตำละแม่รำหน่วยนาดกางเกงขาดถึงใจ
คุยฮาเรามาเข้าโบสถ์ทศพลไวยพจน์ละมาแหกกลองยาวขอร้องหนุ่มสาวรำซิ่งพวกเรารำได้รำได้ เฮ้ย โอ้โหสนุก แก่นาคมาจากบ้านเราถึงเมาก็ยังแจ่มใส บวชแล้วจะคุยกันก่อนไม่ตาบ้านดอนอย่าด่วนกลับไป
คืนนี้มีหนังลิเกอาเฮและสนุกสุขใจเจอกันในวันบวชนาคเอาบุญมาฝากเอารักปักใจ
วิหาละมาเข้าโบสถ์ทศพลไวยพจน์ละมาแหกกลองยาวขอร้องหนุ่มสาวรำซิ่งพวกเรารำได้รำได้ เฮ้ยโอ้หน่อยสิลูกเอ้ย แต่นาคมาจากบ้านเราถึงเมาก็ยังแจ่มใส บวชแล้วจะคุยกันก่อนไม่ตาบ้านดอนอย่าด่วนกลับไป
คืนนี้มีหนังลิเก อาเฮและสนุกสุขใจเจอกันในวันบวชนาคเอาบุญมาฝากเอารักปักใจ
วิหาละมาเข้าโบสถ์ทศพลไวยพจน์ละมาแหกกลองยาวขอร้องหนุ่มสาวรำซิ่งพวกเรารำได้รำได้ มาเลยมารำกัน
สัพพังอปรทังธรรมะทเมพันเตมัจยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังทาสัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิ อูกาสะกาลุญญังกัตตวาปัปปติกลนัตถายะอิมังกาตาวังคะเหตวาปัปพาเจตัมมังพันเตอนุกัมปังอุปาทายะ นะขา อันตา ตะโจ อนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุตติยัมปิ อาหังมันเตสรณสีลังยาจามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณัง ทุติยัมปิ นามะ
อ่านกันก่อนนะครับ ดีอยู่แล้ว ก็ให้แข็งเกี่ยวแข็งแรงมากขึ้นเวลานังอุปกัปปติ อิเตวะสมิจโต สัพเพ